ทิตานังลาภังโสทีภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวะสัตวาสาจายุ
แม้แต่ลูกแต่หลานผมก็จะกิน
อืม
เพราะว่ากินแล้วเขาบอกขับถ่ายดี
สวัสดีค่ะ
ผิวดีครับ
ครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์โทรไหนครับ
ไปดูเลยครับ
ศูนย์หกสอง สองสองห้า สามเก้าเจ็ดเก้า ค่ะ add ไลน์มาที่
อีกรอบ
ไอ ดี ไลน์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด J เล็กสองตัวค่ะ
อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
อีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสอง สองสองห้า สามเก้าเจ็ดเก้า
ส่งทั่วโลกไหมครับอันนี้
เอ่อส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ต่างต่างประเทศเราก็ส่งนะคะ แต่ว่าก็จะ
ล่าช้าหน่อยนิดนึง
ค่าจัดส่งเอ่อเอฟซี
ครับค่าจัดส่งมันก็ เอฟ ซี น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด J เล็กสองตัวนะคะฝากช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะค
ครับผม หลังบ้านทนายลุงพลนะครับ
มีสบู่ด้วยนะครับสบู่สบู่สบู่ที่ใช้แล้วหน้านวลนวลเนี่ย
ะ
ครับ
นวลนวลนะนวลเลย
อืม
เนี่ยที่บ้านผมก็ใช้ประจำครับเนี่ยดูที่หน้าผมขาวไหม
ครับผม ผ่องครับ
ผ่องเลยนะ
ครับผม นะครับอ๋อมีมีหมวกแถมด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้หมวกส่วนตัวครับ
ไม่ได้แถมค่ะหมวกส่วนตัวพี่โอ
อ๋ออันนี้หมวกส่วนตัวนะครับผม
กลัวดำ
วันเดียวครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะเปิดหน้า
เปิดหน้า
ปกติผมปิดมิดตลอด
โอ้ยไม่เอา
เปิดหน้าชนนะวันนี้
เปิดหน้าชนครับวันนี้นะครับ
เออ
พี่แบบว่าพี่กลัวพี
ไม่ใส่บังลมด้วยนะครับ
่
ไม่มีกันหน้าครับ วิ่งชนพุ่งปี๊ดอย่างเดียวนะครับผม
เพราะวันนี้มีสบู่
ครับ
กัน หน้าดำอยู่แล้ว
ใช่ครับผม นี่นะครับ วันนี้จะพาดูทีมทนาย
นี่นะคะ กลัวดำค่ะพี่โอ
แล้วผมจะเหลืออะไรตอนนี้เนี่ย
ปิดก่อน
ผมไม่เหลือแล้วตอนนี้นะ
อุ้ยไม่เป็นไรใช้แสงเยอะๆ
ครับผม
ใช้แสงเยอะๆค่ะพี่โอ
ครับ
ดัง
ก็พระพรหมได้
เอ่อช่อง
อ๋อเป็นชัด บี พี Channel นะครับผม
มาอยู่มาสิง
ช่องอะไรนะ
อ๋อพีรชัด บีพี Channel
ในองค์ของท่าน
กดติดตามด้วยนะครับ
สิงสถิต
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์
ถ่ายวิดีโอนะถ่ายวิดีโอ
นี่ขวัญใจผมนะเนี่ย
เหมือน สิ่งที่ดีงาม
ดูตลอดเนี่ย
ถ่ายวิดีโอไว้ไปตัดต่อ
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่คู่
มามากี่ท่านมากี่ท่าน
กับพระพุทธเจ้า
มาเต็มทีมครับแต่ว่าอยู่กระจายอยู่แถวนี้แหละ
แต่ไหนแต่ไรตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อเต็มทีม ตามลุงตลอด
ยังไม่ได้ตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วก็เกิดความท้อแท้
ขอบคุณในความเมตตา
ในการ เผยแผ่พุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงเล็งแลเห็นคนส่วนมาก สรรพสัตว์ มีกิเลสมีตัณหามาก กลัวว่าในการ อบรมสั่งสอนจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในการอบรม มวลมนุษยสัตว์ทั้งหลาย รวมไปถึงเทพเทวดา แต่ในสุดท้ายก็ได้อาศัยพระพรหม ในการ
ลงไปทันไม่ได้นะคะ
มานิมนต์พระพุทธเจ้า
เพราะว่า
ว่าให้พระพุทธเจ้านี้ จงได้ จงได้เกิดความเมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเถิดเพราะว่าบุคคลที่จะสามารถบรรลุธรรมนั้นยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่าคนนั้นจะเป็นด้านเดียว อาจจะมีแต่คนที่บัวใต้ตมอย่างเดียว บุคคลที่ฟังเทศแล้วจะบรรลุภายในนั้น ไม่กี่นาทีอย่างเช่นในสมัยพระพุทธเจ้าของเรา ก็มีพระพาหิยะ พระพาหิยะพารุกิริยะ ซึ่งเป็นผู้ที่ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแล้วตรัสรู้ไวที่สุด จึงเป็นผู้เลิศในด้านแห่งการ ตรัสรู้เร็วรับการปกป้องจากองค์ปู่ชื่อว่าท้าว
ผลิตภัณฑ์หลัง
ได้เลยบ่เกินยี่สิบนาทีได้
ธตรฐะ ท่านเป็นผู้ดูแลในด้านทิศนี้
เดี๋ยวจัดการเลยหัวหน้าจิมมี่
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านนะคะปู่
มาถึงด้าน
เพราะว่า
หลังบ้านทนาย
ทิศใต้
ปู่ชิมไหม
พูด
ก็จะ
คะ
มีหลายอย่างเลย
เป็นท้าว
จ้า
ขายหลายอย่างอยู่ตลาด
วิ รุณหก ท่านจะทำหน้าที่ในการดูแล
เอาเลยเอาเลย ตามสบาย
โดยมี
ขอย่อกรวอนไหว
ไปจะไปเล่นลอตเตอรี่เขาละเนี่ย
ทั้งซ้า ย ขวา ไหว องค์สมเด็จ พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธองค์ ผู้ทรง ญาณ พระองค์ทรงมีซึ่งเมตตาสร้างศาสนา พาสัตว์ ข้าม สงสาร เหมือนแสงสว่างทั่วทัน ได้พ้นผ่านความทุกข์ สุข สบาย จะขอไหว้ พระธรรมคำสั่ง สอน สมเด็จพระชินว
เอา
รท่าน
ชากับสบู่มาวางค่ะ
ตรัสไว้
แต่ที่จริงหมดไปแล้วนะคะ
สอนให้มีศีลธรรมวัฒน
อันนี้ชา
ธรรม
ชาผิวนานค่ะ
ประจำใจ ให้ชาวไทยรู้ ทั่ว ว่าชั่ว ดี จะขอไหว้ พระสงฆ์ดำรงพระศาสนา ตลอดมาถึงเราท่านทุกวันนี้ ท่านได้แนะนำคำสั่งสอนของพระมุนี สมเด็จพระชินสี ท่านสั่งสอนนิกร ชน สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำจิต อย่าได้คิดทุจริต ผิดเหตุผล สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำตน เกิดเป็นคนจงทำดี มีเมตตา จะขอไหว้ เทวัน ทวนทุก สถาน ตลอดวิมานแดนดาว วดึงสาง ตลอดทาง อินพรหม โยมเทวา จงมาสถิตที่ พิธี มงคล
มีพระ มา